แกะกล่องพัดลม alectric รุ่น RF2 พัดลมตั้งโต๊ะ ห้า ใบพัด จุดเด่นข้อแรกคือประกัน สาม ปี และก็มีรีโมทไว้สำหรับใช้งานให้สะดวกได้ยิ่งขึ้น ไปแกะกล่องกันดูซิว่า หน้าร้อนปีนี้ นอกจากพัดลมตัวเก่าจะพังแล้ว พัดลมตัวใหม่ที่ซื้อมาเนี่ยจะมีคุณภาพมากน้อยแค่ไหน จุดเด่นก็คือมีรีโมท แล้วก็สามารถปรับสูงต่ำได้ สูงสุดก็ หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร ต่ำสุดก็ แปดสิบสาม เซนติเมตร เดี๋ยวไปแกะกล่องดูกันดีกว่า แท้แดง เปิดออกมาก็จะเจอ มาดูกันอีกที <coughs> ว่ามีเขามีอะไรมาให้บ้าง ก็มีตัวมอเตอร์กับแกนพัดลมอ่ะนะ วัสดุก็ดูน่าจะแข็งแรงอยู่นะ แข็งแรงประมาณนึงนะ แต่แล้วก็ตัวฐานรอง ส่วนก็มีปุ่มควบคุมการทำงาน นี่สามารถควบคุมการทำงานที่ตัวเครื่องได้ ก็คือตัวฐานของพัดลม อันนี้วัสดุก็ก็แข็งแรงอยู่นะ แต่พื้นล่างก็เป็นพลาสติกเหมือนกันนะ ไม่ได้เป็นเหล็ก ข้อดีคือเบา แต่อาจจะไม่ทนทานเท่า วัสดุที่เป็นโลหะ ส่วนตัวตะแกรงแล้วก็ตัวใบพัด ก็ดีไซน์สวยงาม เพรียวบาง แตกต่างจากตัวพัดลมที่เราเคยเห็นจะนูนๆออกใช่ไหม อันนี้มันเรียบเลย เป็นแฟลต แล้วก็ด้านหน้าก็มีตัวโลโก้ alectric รู้สึกอันนี้จะเป็นแม่เหล็กด้วยนะ นี่เวลาเราจะเก็บรีโมทเราก็แปะไว้ตรงนี้ได้ จะได้ไม่ต้องหากันว่าเอ๊ะเก็บรีโมทไว้ไหน ใช้เสร็จก็มาแปะไว้หน้าเครื่องไว้ ส่วนตัวรีโมทก็ใช้แบตเตอรี่แบบกระดุมนะ สองศูนย์สองห้า ก็หาซื้อเก็บไว้ด้วย เวลาจะใช้งาน ทีนี้เรามาประกอบกันสิ ประกอบยังไงวะ เอ่อ มันก็มีอันนี้อยู่ผมน่าจะต้องถอดออกก่อนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเกลียวตัวที่ล็อกอยู่ อันนี้เขาจะมีเดือยตรงนี้ ส่วนตัวแผ่น ฐานยึดมันก็จะมีเดือยตรงนี้อยู่หน่อยนึง ก็น่าจะเอาเดือยนี้เสียบเข้าเดือยนี้เนาะ อ๋อ เรายัดสายเข้าไปในตัว ก้านของพัดลมก่อน เราให้เดือยตรงนี้ตรงกัน นะเรียบร้อย คือเราต้องดึงสายตัวนี้นะเข้ามาเก็บไว้ในในนี้ก่อน ในแกนพวงมาลัยนี้ก่อนเอ้ยในแกนพัดลมนี้ก่อน เพราะไม่งั้นสายมันจะติดเราจะใส่ไม่ได้ เรายัดสายเข้าไปในก้านนี้ก่อน แล้วก็ใส่ตรงเดือย มันจะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ ใส่ตัวล็อกตัวนี้ที่ให้มาด้วยตอนแรก ขันเข้าไป ล็อกเข้าไป ก็เป็นการประกอบตัวขาเสาพัดลมกับตัวฐานเรียบร้อยแล้วทีนี้ต่อไปก็เป็นการประกอบตัวตะแกรงพัดลมขั้นแรกเราก็ต้องถอดตัวนี้ออกก่อน อันนี้จะหมุนทางด้านขวานะตัวถอดเนี่ย แล้วก็ถอดตัว ล็อกตะแกรงตัวหลังออกด้วย ก็จะมีสองตัวที่เราต้องถอดออก ไปก็เป็นการประกอบตะแกรง ขั้นแรกก็ต้องถอดใบออกก่อน โดยการกดไอ้แกนตัวนี้นะที่ล็อกเนี่ย คือเราต้องถอดไอ้ตัวนี้ อันนี้ไม่ได้ใช้นะอันนี้เขาไว้สำหรับ ล็อกตัวใบมาตอนที่ขนส่งมาให้เราไม่ได้ใช้ เขาแกะตัวนี้ออกก่อน ถึงจะประกอบเข้ากับตัวมอเตอร์พัดลม เนี่ย อันนี้ทิ้งไป เสร็จแล้วก็นำตะแกรงด้านหลัง เอารู มันจะมีสามรูใช่ไหม สองรูคู่ข้างบน มาใส่คู่กับตัว สองรูด้านบนของตัวมอเตอร์ ประมาณนี้ สองรูด้านบน รูเดียวด้านล่าง ประกอบเสร็จแล้วก็ ตัวที่ล็อกมาสวมเข้าไป แล้วก็หมุนเกลียวไปทางด้านขวา พอรู้สึกตึงๆมือก็ พอ แล้วก็ นำใบพัดลมมาประกอบเข้าไป โดยให้เขี้ยว มันจะมีเขี้ยวอยู่สองอันนี้ไง ตรงกับร่องของใบพัดลม คือถ้าไม่ไม่ตรงมันก็ใส่ไม่ได้แค่นั้นเอง อ่านี่เรียบร้อยใส่ได้ แล้วก็เอาตัวล็อกอีกตัวหนึ่ง สวมเข้าไป อันนี้เวลาล็อกเราจะหมุนด้านซ้ายนะเออเกลียวมันจะกลับด้านกัน โอเคเช็คดูว่าตรงร่อง ขันพอตึงๆมือ เสร็จแล้วก็ มาถึงขั้นตอนการประกอบตะแกรงชิ้นหน้า อันนี้เขาใช้ระบบ ยึดน็อต จากด้านหลัง ออกมาครับยึดกับ ตัวตะแกรง ซึ่งเขาก็มีน็อตมาให้แล้วเนี่ย ตอนแรกก็สงสัยว่าน็อตอะไร อยู่ในถุงก็น้อยอันนี้ แล้วก็ จับตะแกรง ให้รูน็อตอันนี้รูน็อตรูแรกเนี่ยมันอยู่ด้านบนสุด ตรงกัน อันนี้พอเราประกอบเสร็จนะ ก็คือเอา ตะแกรงด้านนอกไอ้ด้านหน้าเนี่ย ครอบตะแกรงด้านหลังเข้าไป โดยเราให้บ่าข้างบนเนี่ย มันตรงกัน ระหว่างตัวชิ้นหน้ากับชิ้นหลัง เรียบร้อย จากนั้นก็เป็นการยึดน็อต ซึ่งมีทั้งหมด สี่ตัว รูที่หนึ่ง อ่าเรียบร้อยแล้ว <coughs> ขันน็อตเสร็จเรียบร้อย ก็เป็นการล็อกตัวตะแกรงด้านหน้าด้านหลัง ตัวพัดลมก็ไม่หนักนะ น่าจะยกได้สะดวก ตัวด้ามก็สามารถ ปรับระดับได้ อ๋อ นี่มันเป็นล็อกอยู่นะ นี่ ทีละแก๊ก ทีละแก๊ก เออ ดีว่ะ สำหรับใครอยากจะ ปรับระดับความสูงต่ำ ก็เลือกปรับได้ ทีละแก๊ก ทีละแก๊กเนี่ย เราจะลูดลงมาแล้วก็ได้ โอเค อันนี้เลือกที่ความสูง ต่ำสุด ส่วนการโยก ขึ้นลง มันก็จะมี แก๊กๆอยู่ ก็ปรับได้ไม่เยอะนะ ได้แค่สองแก๊กเอง ส่วนหมุนซ้ายขวาก็ หมุนซ้ายขวาได้ สี่สิบห้า องศา ก็ประมาณนี้ ไม่เยอะ ต่อมาเรามาทดสอบการใช้งานกันนะ เสียบปลั๊กก็ อันนี้ก็จะมีปุ่มควบคุมอยู่ด้านล่าง ปุ่มแรกก็เป็น power ก็จะมีสามารถตั้งสปีดได้ อันนี้เบอร์สาม เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง ก็ไม่แรงมากนะ อืม หรือจะเป็น นี่แรงสุด มันจะมีปุ่มแม็กอยู่ อันนี้แรงสุด โอ้อันนี้ อันนี้แรงอยู่ อันนี้แรงใช้ได้อยู่ แล้วก็มีปุ่มสวิง ก็คือสาย ซ้ายขวา ระบบสัมผัส เบามาก แค่แตะก็ทำงานแล้ว สายก็จะช้าๆหน่อยนะ หยุด ส่วนอันนี้เป็น ต่ำสุด ก็คือเบาสุดนั่นเอง มันจะมี แรงสุด กับเบาสุด หรือจะตั้งสปีดหนึ่ง สอง สามก็ได้ อีกปุ่มก็คือ อีกปุ่มก็คือตัวตั้งเวลา อ๋อ ก็มีตั้งเวลาเปิดปิดสามชั่วโมง สี่ชั่วโมง ห้าชั่วโมง หกชั่วโมง เจ็ดชั่วโมง แปดชั่วโมง แล้วก็ศูนย์ โอเค ส่วนอันนี้ก็เปิดปิด มาดูในส่วนของรีโมทกันบ้าง รีโมทที่ให้มานี่ก็ขนาดกระทัดรัด เบาบาง แล้วก็ใส่แบตเตอรี่มาให้แล้วด้วย เออ ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อแบตเตอรี่ด้วย การทำงานก็มีทั้งหมด หก ปุ่ม มี power มี swing มี speed หนึ่ง สอง สาม มีความเร็วสูงสุด ตั้งเวลา เปิดปิด แล้วก็ความเร็ว ความเบา ลมแรง เออ อันนี้ลมแรงสุด อันนี้ลมเบาบาง เป็นธรรมชาติ ก็สามารถสั่งการได้ด้วยรีโมท นี่ เปิด ปิด <coughs> ใส่ดิ speed ตรงหน้าจอมันก็จะทำงานแสดงผลได้ด้วย เปิดลมแรงสุด นี่ แรงอยู่แรงอยู่ ก็คือฟังก์ชันของตัวเครื่องกับรีโมทเนี่ย ใช้งานได้ทุกฟังก์ชันเลย ก็สรุปว่าพัดลม alectric Smart Slide Fan สิบหก นิ้ว รุ่นมีรีโมท ใช้งานก็โอเคนะ สะดวกสบายเพราะว่ามีรีโมทนี่แหละ เราไม่ต้องลุกไปปิดไปเปิด แล้วก็สามารถควบคุมผ่านรีโมทได้ทุกฟังก์ชัน ข้อเสียตอนนี้ก็ยังไม่เจอนะ อันนี้น่าจะต้องใช้งานก่อนด้วย วัสดุก็ได้มาตรฐานแล้วกัน ก็ไม่ก็แกงหรอก กับงบประมาณ หนึ่งพัน นิดๆ หาซื้อได้ใน Shopee นะ วันนี้ก็จบรีวิวเพียงเท่านี้ก่อน โอกาสหน้ามีเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ๆมา จะได้มารีวิวให้ดูกันอีก สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ